เย็นวันเสาร์ที่แสงอาทิตย์ เริ่มลับขอบฟ้ากลุ่มเพื่อน5คนประกอบด้วยเอก นิก เจน แจ็คและไมค์นัดกันมารวมตัวที่บ้านของเอก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากศาลาเก่าริมคลองที่ทุกคนพูดถึงกันในหมู่บ้านมาหลายปี คืนนี้เราไปล่าผีกันจริงๆใช่ไหม เจนถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นผสมความกลัว เอกยิ้มให้เพื่อนๆอย่างมั่นใจ ใช่ ศาลานั่นมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมามีเสียงคนคุยกันและเสียงร้องไห้ตอนกลางคืน แต่ไม่มีใครเคยเห็นอะไรชัดๆ เราจะไปพิสูจน์กันเอง แจ็คกับนิกพยักหน้าเห็นด้วยส่วนไมค์ที่มักจะเป็นคนกล้าออกปากก่อนใครก็พูดขึ้น ถ้าเจออะไรแปลกๆเราก็ต้องช่วยกันนะอย่าตกใจจนทำอะไรไม่ถูกล่ะ ทุกคนจัดเตรียมอุปกรณ์เช่นไฟฉายกล้องถ่ายรูป และเครื่องอัดเสียงเพื่อบันทึกเหตุการณ์ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเอกยังเตรียมสมุดโน้ตและปากกาไว้จดบันทึกข้อมูล เมื่อมืดสนิทกลุ่มเพื่อนเริ่มเดินทางไปศาลาริมคลองระหว่างทางเงียบลงทุกคนพยายามทำใจให้สบายแต่ก็มีบางครั้งที่เสียงลมพัดผ่านใบไม้ทำให้บรรยากาศดูวังเวงกว่าปกติ เมื่อถึงศาลาเก่าไม้ที่ตั้งอยู่ริมคลองน้ำในคลองสงบนิ่งแสงไฟฉายไปที่โครงสร้างไม้เก่าที่เริ่มผุกร่อนร่องรอยของกาลเวลาชัดเจน ดูเหมือนจะร้างมานานมากแล้ว นิกพูดพลางสำรวจรอบๆ ใช่แต่เสียงที่คนบอกนี่มันจริงเหรือเจนถามเสียงเบา ทันใดนั้นมีเสียงลมพัดผ่านใบและเสียงไก่ขันจากบ้านไกลๆ แต่จู่ๆทุกคนก็ได้ยินเสียงพูดคุยเบาๆคล้ายคนกำลังนั่งคุยกันอยู่แถวศาลาเสียงค่อยๆชัดขึ้นแต่ก็ยังจับต้นสายปลายเหตุไม่ได้ เฮ้ยพวกนายได้ยินเสียงไหม แจ็คถามด้วยน้ำเสียงสั่น ฮ่าฮ่าได้เหมือนคนคุยกันจริงๆนะเอกตอบพลางชี้ไฟฉายไปยังศาลา ขณะที่ทุกคนตั้งใจฟังเสียงร้องไห้ที่ดูเหมือนจะมาจากผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆท่ามกลางความเงียบของค่ำคืน นี่มันอะไรกันไมค์พูดด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย กลุ่มเพื่อน5คนต่างสบตากัน พวกเขาไม่รู้ว่าเสียงเหล่านี้จะนำพาไปสู่เรื่องราวที่พวกเขาไม่คาดคิด หลังจากคืนแรกที่กลุ่มเพื่อนได้ยินเสียงแปลกๆที่ศาลาเก่าริมคลองเอกนิกเจนแจ็คและไมค์ต่างก็ยังรู้สึกสะเทือนใจ แต่ไม่มีใครอยากยอมแพ้ความอยากรู้และความกล้าหาญดึงพวกเขากลับไปอีกครั้ง คืนวันอาทิตย์ที่ลมหนาวพัดผ่านทุ่งนาแถวนั้น ทั้ง5คนเดินทางไปที่ศาลาอีกครั้งคราวนี้ พวกเขาเตรียมอุปกรณ์มากขึ้น มีทั้งไฟฉายที่แรงกว่าเดิมกล้องวงจรปิดขนาดเล็ก และเครื่องบันทึกเสียง ที่มีประสิทธิภาพสูง เมื่อมาถึงศาลาเอกสังเกตเห็นความเงียบที่ผิดปกติคืนนี้เงียบเกินไปหรือว่ารอบที่แล้ว เราโชคดีได้ยินเสียงจริงๆ นิกยิ้มตอบไม่แน่นะคืนนี้เราจะได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้น พวกเขาเดินเข้าไปในศาลาไม้เก่าแสงไฟฉายส่องไปที่พื้นไม้ที่ขึ้นราและผุกร่อน เสียงน้ำในคลองไหลเบาๆคลอไปกับเสียงหวีดหวิวของลมที่พัดผ่าน แล้วก็เป็นอย่างที่พวกเขาไม่คาดคิด เสียงคนพูดคุยดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ชัดเจนมากขึ้นเป็นเสียงผู้ชายสองคนพูดคุยกันอย่างจริงจัง ต้องรีบส่งไปให้ญาติก่อนหน้าฝนจะมา ใช่เดี๋ยวศพจะเสียหายเราต้องเก็บไว้ในนี้ก่อน ทุกคนในกลุ่มชะงักไปกับคำพูดเหล่านั้นเจนเอ่ยเบาๆนี่มันเสียงจากอดีตแน่ๆใช่ไหม แล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้หวีดหวานคล้ายเสียงแม่เสียลูกดังขึ้นจากมุมศาลาที่มืดสนิทเสียงนั้นเศร้าและทรมานจนทำให้ขนลุกไปทั้งตัว แจ็คยกกล้องขึ้นถ่ายพยายามจับภาพในความมืดขณะที่ไมค์ถือเครื่องอัดเสียงเปิดไว้ด้วยความตั้งใจ เราควรจะอยู่ที่นี่อีกนิดไหมเอกถามทุกคน ถ้าอยากรู้ความจริงเราต้องอดทนนิกตอบด้วยความกล้า พวกเขานั่งนิ่งๆฟังเสียงที่เหมือนจะซ้ำซากวนไปมาในศาลาบางครั้ง ก็เหมือนเสียงคนกำลังเดินผ่านไม้ที่ผุกร่อนบางครั้งเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ฟังดูแปลกประหลาด ขณะนั้นเองเอกสังเกตเห็นกระดานไม้เก่าผืนหนึ่งถูกซ่อนไว้มุมหนึ่งของศาลาเมื่อเขาดึงออกมาพบว่าเป็นกระดานที่มีชื่อ และวันที่เขียนด้วยหมึกจาง ฮ่าฮ่า นี่คืออะไรน่าเจนถามด้วยความสงสัย ดูเหมือนชื่อคนและวันที่เอกตอบพลางชี้ให้ทุกคนดู กลุ่มเพื่อนเริ่มรู้สึกได้ว่าศาลาแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บางอย่างในอดีตที่ถูกเก็บงำไว้และเสียงที่พวกเขาได้ยินคงไม่ใช่แค่ลมพัดผ่านธรรมดา คืนวันจันทร์กลุ่มเพื่อนเอกนิกเจนแจ็คและไมค์นัดเจอกันที่ศาลาเก่าริมคลองอีกครั้งคราวนี้ทุกคนตั้งใจจะสำรวจให้ละเอียดขึ้นหวังว่า จะได้คำตอบจากสิ่งที่ได้ยินในคืนก่อนหน้า เอกหยิบกระดานไม้เก่าที่เขาพบเมื่อคืนก่อนขึ้นมาดูอย่างละเอียด พบว่าในกระดานนั้นมีชื่อคนและวันที่จารึกไว้หลายสิบชื่อบางชื่อมีเลขปีเขียนกำกับชัดเจนหลายชื่อมีวันที่เสียชีวิตอยู่ในช่วง10 ปีก่อน นี่มันเหมือนบัญชีรายชื่ออะไรบางอย่างเอกพูดพลางเลื่อนนิ้วสัมผัสตัวอักษรเก่าๆดูเหมือนจะเป็นชื่อคนที่เคยถูกเก็บไว้ที่นี่ นิกมองไปที่คลองน้ำที่อยู่ข้างๆศาลาอย่างตั้งใจ ในเอกสารเก่าที่ฉันค้นเจอจากห้องสมุดหมู่บ้านมีการบันทึกว่าศาลาแห่งนี้เคยเป็นที่เก็บศพลอยน้ำก่อนจะส่งต่อให้ญาติจริงๆ เจนยกกล้องขึ้นถ่ายภาพกระดานไม้เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน ขณะที่ไมค์กับแจ็คสำรวจบริเวณรอบๆพบร่องรอยของเชือกเก่าๆผูกติดอยู่กับเสาไม้บางส่วนถูกตัดขาดไปตามกาลเวลา ร่องรอยพวกนี้อาจจะเป็นที่ใช้ผูกศพก่อนลอยน้ำ แจ็คเสนอความเห็น แล้วเสียงที่เราได้ยินอาจจะเป็นเสียงคนในอดีตที่ยังคงสะท้อนอยู่ในศาลานี้ ไมค์พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด กลุ่มเพื่อนเริ่มรู้สึกได้ถึงความจริงที่น่ากลัวและหนักหน่วงกว่าที่คิดศาลาเก่าแห่งนี้ ไม่ใช่แค่สถานที่ร้างแต่เป็นพื้นที่ที่เคยถูกใช้เป็นที่เก็บศพผู้ที่ถูกลอยน้ำในอดีต เสียงพูดคุยและเสียงร้องไห้ที่พวกเขาได้ยิน น่าจะเป็นเสียงสะท้อนจากอดีตที่ยังคงติดอยู่กับสถานที่แห่งนี้ ทุกคนนิ่งเงียบต่างคิดถึงเรื่องราวเบื้องหลังที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย และตั้งใจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมในคืนต่อไป คืนวันอังคารกลุ่มเพื่อนเอกนิกเจนแจ็คและใหม่นัดเจอกันที่บ้านของนิกเพื่อรวบรวมข้อมูล จากเอกสารเก่าๆที่นิกหามาได้จากห้องสมุดและศูนย์ประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน นิกเปิดแฟ้มเอกสารเก่าๆหลายแผ่นที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านและคลองใกล้ศาลา จากข้อมูลนี้ศาลาริมคลองแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของสถานที่เก็บศพลอยน้ำก่อน จะนำไปฝังหรือเผาตามพิธีกรรมโบราณ นิกอธิบาย และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยก่อนก็มีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ทำให้ศพหลายศพเสียหาย หรือสูญหายไปกับน้ำ นิกเสริม บางปีมีคนพบศพลอยน้ำในคลองนี้บ่อยครั้งจนเป็นข่าวใหญ่ของหมู่บ้าน เอกเสริม ที่น่าสนใจคือมีบันทึกว่าศาลาแห่งนี้ถูกปิดใช้งานอย่างกระทันหันหลังจากเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่มีใครพูดถึง เจนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง บางทีเสียงที่พวกเราฟังได้อาจเป็นเสียงของผู้คนที่เคยอยู่ในช่วงเวลานั้นที่ยังคงติดอยู่กับสถานที่นี้ ไมค์กล่าว แต่นี่ไม่ใช่คำสาปหรืออาถรรพ์อะไร มันคือเรื่องราวของชีวิตจริงความเจ็บปวด และความทรงจำที่ยังไม่ได้ถูกเล่าขาน แจ็คเสริม กลุ่มเพื่อนเริ่มเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และเข้าใจว่าศาลาเก่าริมคลองนี้เป็นเหมือน พยานเงียบของเหตุการณ์ในอดีตที่เต็มไปด้วยความสูญเสียและความเศร้า พรุ่งนี้เราต้องกลับไปที่ศาลาอีกครั้งเตรียมใจ และอุปกรณ์ให้พร้อมเพราะเราอาจจะได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุด เอกพูดปิดท้ายคืนวันนั้น คืนวันพุธกลุ่มเพื่อนเอกนิกเจนแจ็ค และไมเดินทางกลับมาที่ศาลาริมคลองอีกครั้งคราวนี้ พวกเขาเตรียมตัวมาอย่างพร้อมเต็มที่ทั้งไฟฉายเครื่องอัดเสียงและกล้องถ่ายภาพ เมื่อก้าวเข้าไปในศาลาบรรยากาศเย็นเยือกกว่าทุกคืนที่ผ่านมาเสียงน้ำในคลองยังไหลเบาๆแต่สิ่งที่ต่างไปคือความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างจับตามองอยู่ เอกชี้ไปที่มุมหนึ่งของศาลาตรงนั้นที่เราเจอกระดานไม้และเชือกเก่าๆ กลุ่มเพื่อนเดินเข้าไปสำรวจอีกครั้งคราวนี้แจ็คเปิดไฟฉายส่องตามซอกมุมอย่างละเอียด จนเจอแผ่นไม้ผืนหนึ่งที่ดูเหมือนจะซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ผุ ช่วยกันยกหน่อย แจ็คบอก เมื่อแผ่นไม้ถูกยกขึ้นพวกเขาพบกล่องเหล็กเก่าที่ถูกล็อกแน่น แต่ไม่นานเจนก็หาเครื่องมือเปิดกล่องจนสำเร็จ กล่องนั้นภายในบรรจุจดหมายเก่าๆ และรูปถ่ายขาวดำที่ถ่ายคนหลายคนหน้าศาลาเดียวกันนี้ เอกหยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นอ่านเบาๆเราต้องเก็บศพเหล่านี้ไว้ที่นี่ก่อนที่น้ำจะท่วมสูงเกินไปโปรดเข้าใจความลำบากของเรา เสียงร้องไห้และเสียงพูดคุยที่พวกเขาเคยได้ยินยิ่งชัดเจนขึ้นในตอนนี้เหมือนกับความทรงจำของอดีตที่ถูกบันทึกไว้ในสถานที่นี้ นิกพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งนี่ไม่ใช่เรื่องผีที่น่ากลัวแต่มันคือเรื่องราวของคนที่เคยมีชีวิตและถูกลืม ไม้เสริมเราอาจไม่ได้ปลดปล่อยอะไรแต่เราได้เป็นพยานของความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ คืนวันนั้นกลุ่มเพื่อนนั่งอยู่ในศาลาเงียบๆฟังเสียงอดีตที่ยังสะท้อนในอากาศ พวกเขาไม่ได้หวาดกลัวอีกต่อไปเพราะเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เห็นและได้ยินเป็นเพียงเงาสะท้อนของความทรงจำที่ยังคงอยู่กับสถานที่นี้